สวัสดีครับ มาแล้วครับ มาแล้ว iPhone SE ใหม่ล่าสุด เปิดตัวเรียบร้อยแล้วครับ เราไปดูข้อมูลด่วนๆกันเลยครับ กับ iPhone SE รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ใช้ชื่อสั้นๆว่า iPhone SE แต่ Apple ก็มีวงเล็บว่ารุ่นที่ สอง ด้วยนะครับ เครื่องรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์และขนาดเท่ากับ iPhone แปด เลยครับ ตัวเครื่องด้านหน้าจะเป็นหน้าจอ Retina เอช ดี ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว ตัวเครื่องจะเป็นอลูมิเนียมและด้านหลังเป็นกระจกครับ รองรับการใช้งานแบบซิมคู่ สอง เบอร์ที่มี eSIM และยังมาพร้อมกับ สาม สีให้เลือกครับ คือสีขาว สีดำ และสีแดง iPhone SE รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ยังมาพร้อมกับปุ่ม Home และ Touch ไอ ดี แต่สำหรับคุณสมบัติ สาม ดี Touch ถูกตัดออกไปแล้วนะครับ แต่จะใช้ Haptic Touch หรือการแตะค้างเพื่อสั่นแทนครับ เครื่องรุ่นนี้รองรับการชาร์จแบตเตอรี่แบบชาร์จด่วน และรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยครับ แม้ว่า iPhone SE รุ่นใหม่ล่าสุดนี้จะถูกวางตำแหน่งว่าเป็นเครื่องในราคาประหยัด แต่ Apple ก็จัดชิป เอ สิบสาม Bionic แบบเดียวกับที่ใช้ใน iPhone สิบเอ็ด Pro ซึ่งเป็นชิปที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนสมาร์ทโฟนครับ ตัวเครื่องมาพร้อมกับกล้องหลังหนึ่งกล้องและแฟลช แอล อี ดี รองรับการถ่ายภาพในโหมดบุคคล หก แบบ ที่ควบคุมระยะชัดลึกได้ รองรับ เอช ดี อาร์ และถ่ายวิดีโอที่ระดับ โฟร์ เค พร้อมช่วงไดนามิกที่กว้างขึ้น เพื่อช่วยเพิ่มรายละเอียดในส่วนของไฮไลท์และเงาให้มากขึ้นครับ iPhone SE รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ ยังทนน้ำได้ลึกถึง หนึ่ง เมตร นาน สามสิบ นาทีเลยครับ และถ้าเป็นชา กาแฟ น้ำอัดลมนิดๆหน่อยๆ ไม่มีปัญหาครับ และถ้าเป็นฝุ่นสบายมากๆครับ สำหรับราคาของเครื่องรุ่นนี้ประกาศราคาไทยแล้วนะครับ สำหรับรุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท และรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาท ราคาดีมากๆเลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ประกาศวันวางจำหน่ายในไทยนะครับ น่าจะเร็วๆนี้ล่ะครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังรอเครื่องรุ่นนี้ กำลังเล็งเครื่องรุ่นใหม่ เห็นสเปค เห็นราคาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ